ตอนนี้ก็คุณก็อยู่ในช่องมินโฮครับผม วันนี้เราก็จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ กันนะครับที่ผมได้ทำลงไปในเพจมิน โฮ อย่ามัวช้าเลยครับทุกคนไปดูคำถามแรกกันเลย ไป คำถามแรกนะครับ เดี๋ยวผมเลือกก่อนนะทุกคนคำถามแรก เอ่อคำถามแรก เขาถามว่า ซิงไหมฮ่าฮ่า ตอนนี้ผมยังซิงอยู่นะครับทุกคน ผมยังไม่เคยเปิดใครนะครับผมยังซิงอยู่นะครับ คำถามที่สองอะไรทุกคน อืม เมื่อไหร่จะคืนเงินเพื่อน ผมบอกไปแล้วนะ ผมจะคืนตอนเปิดเทอมนะครับ เปิดเทอมเมื่อไหร่ผมผมคืน จำไว้นะเปิดเทอม มาคำถามที่สองคำถามที่สามเออ คำถามนี้ เขาถามว่า กล้วยใหญ่ไหม กล้วยผมใหญ่ไหมฮ่าฮ่าฮ่าผมตอบเลยว่า ก็ใหญ่ครับผมสามารถงัดหน้าคุณได้อะผมบอกเลยกล้วยผมงัดหน้าคุณได้ คำถามที่สี่ จุดเริ่มต้นของการทำ YouTube อยากให้ทุกคนรู้จักผมบ้างครับ อยากให้ทุกคนรู้จัก ว่ามิน โฮ ก็ไม่ได้ธรรมดาเหมือนกันนะครับ กว่าผมจะทำมาได้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ นั่งตีกับเพื่อนอยู่ตลอดเวลาขี้เกียจทำ นะทุกคนคำถามที่ห้า เต้นให้ดูหน่อย โอ้โหคำถามนี้มันเกินไปนะให้มาเต้นให้ดูหน่อย ผมบอกตรงว่าผมเต้นไม่เป็นนะทุกคน แต่ไหนๆเขาก็ขอมาละ ผมไม่เต้นดีกว่า ไม่เอาอะ รำให้ดูหน่อยไอ้นี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยบอกเต้นไม่เป็นไหมผมรำอีก จบแล้วจบจบจบ ผมก็รำไม่เป็นเหมือนกันนะทุกคนผมไม่ได้เกิดมาเพื่อรำไงดูมือนี่ไม่อ่อนผิวเลยเห็นปะ คำถามนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งมาครับ เป้าครับห้าห้าผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่เด็ก เล่นไมค์ครับนะครับ ไมค์ครับผม ลบไปแล้ว ผมไม่ใช่เด็กเห่ยอย่างนั้นแล้วนะครับผมโตแล้วนะครับ ผมเอาคำถามที่น่า น่าถามนะบางบางคำถามมันก็ไม่น่าถามอ่ะอย่างขอดูกล้วยหน่อยอย่างเงี้ย มันน่าให้ดูไหมทุกคน เออถูกไหม ไม่ใช่อ่ะ แล้วก็ คิว แอนด์ เอ พี่มินเคย เนี่ยชมชมชมว่าวไหมครับอย่างเงี้ย โอ้ จบแล้ว คำถาม ถามได้ดีมากผมบอกเลย นะครับ ก็ ผมมาทำตามที่ทุกคนบอกแล้วนะ ก็ คลิปนี้ผมไม่อยากอะไรมาก อยากให้รู้ว่ามินโฮก็คิดถึงทุกคนนะครับ ถึงมินโฮจะไม่ได้ลงคลิปก็เพราะว่ามินโฮขี้เกียจครับผม ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด ไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามผมด้วยนะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมแชร์ให้ผมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปของผมต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอไปขอลาไปก่อนครับ
เล็กโดน
บาย